จ๊ะเอ๋มาเจอกันอีกเล่มนะคะ เล่มนี้สีเขียว อ่านว่า หนังสือชุดทักษะพัฒนาการเรียนรู้เด็กปฐมวัยวิชาภาษาไทยค่ะ มีเด็กผมจุกแบบนี้นะ และเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่สิบค่ะ หน้าที่สิบนะคะ วันนี้มีสองหน้าเด็กๆอ่ะดูหน้าที่สิบก่อนค่ะ หน้าที่สิบมีเลขหนึ่งไทยกับเลขศูนย์ไทยนะคะ มาดูค่ะเขาไว้ทำอะไรกันนะวันนี้ อ่ะ ดูนะคะ โจทย์นะคะบอกว่าให้เด็กๆเขียนสระตามรอยประ เขียนสระตามรอยประนะ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่สัมพันธ์กัน อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อเด็กๆยังไม่ได้ยินคุณครู เขียนสะกด เขียนสระตามรอยประนะคะ วันนี้เขียนแค่สระตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่สัมพันธ์กัน มาดูสระตัวที่หนึ่งค่ะ พยัญชนะมีมาให้แล้วมอม้า ให้น้องเขียน สระค่ะ ตามรอยประช้าๆนะคะ สระตัวแรกที่เราจะเจอคือสระอือค่ะ สระอือฟันหนู ขีดค่ะโค้ง นะคะ ขีดสองขีดค่ะ ตามรอยประนะ ต่อไปสระอือต้องมีเพื่อนคือออ่างค่ะ เพราะไม่มีตัวสะกดนะ ใส่ออ่างเข้าไปสระอือ ขีด มออือมือค่ะ อ่านว่ามออือมือนะคะ สระที่เราเขียนไปคือสระ อือค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้ว สระอือนะคะ มาดูสระต่อไปค่ะ พยัญชนะมีให้แล้วคือคอควายค่ะ สระที่เด็กๆจะเขียนนะคะ คือสระโอ ให้เด็กวงกลมนี่แหละค่ะ ม้วนหัวก่อน ลากช้าๆนะคะ ค่อยๆลากขึ้นไป สระโอค่ะ อ่านรวมกันค่ะ ให้สะกดพยัญชนะก่อน คอโอโค คำต่อไปเลยนะคะ นออานา นอหนูกับสระอาค่ะ อ่านว่านานะคะ ต่อไปตอเต่ากับสระ ดูนะ เป็นสระผสม เออาเอสระเอ ตอเอเตนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ปออูปูค่ะ สระอูนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ เอ อี ยอ เอีย สระเอียค่ะ พยัญชนะคือปอปลา อ่านรวมกันเลยค่ะ ปอ เอีย เปียค่ะ ให้เด็กนะคะ โยงมาทีละคำทีนี้ ดูนะ คำ คำที่หนึ่ง อ่านว่ามือ มออือมือนะคะ ดินสอจิ้มไว้ก่อนเลย แล้วเด็กดูภาพนะ ภาพไหนคือมือคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สองค่ะ ลากมาช้าๆนะคะ ได้แล้วค่ะมออือมือนะคะแม่เด็กลากครบทุกข้อแล้วนะคะให้เด็กระบายสีด้วยนะคะ แล้วหน้านี้ก็เสร็จไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูความเรียบร้อยให้เด็กด้วย มาดูอีกหน้านึงค่ะ เหมือนกันค่ะหน้านี้นะคะโจทย์เขาบอกว่าหน้าที่สิบเอ็ดนะมีเลขหนึ่งไทยนะคะหนึ่งสองตัวค่ะมาดูโจทย์กันค่ะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนสระตามรอยประเช่นเคยค่ะแล้วโยงเส้นจับคู่คำนะคะกับภาพที่สัมพันธ์กันค่ะมาดูค่ะคำที่หนึ่ง มี มีจอจานมาให้แล้วสระอะไรคะใช่ค่ะสไลด์ไม้ม้วนเด็กๆลากก่อนเลยลากตามรอยประให้ครบทุกข้อนะคะ ช้าๆนะค่อยๆม้วนอย่าให้ตกนะถ้าตกแล้วอ่ะลบเลยเขียนใหม่ให้สวยนะคะ มาดูค่ะคำที่สอง อ่านว่าอะไรคะใช่ค่ะฟอฟันค่ะกับสระไออ่านว่าฟอไอไฟนะคะ คำที่สามค่ะงองูเอสระอะไรนะมี เอ อาร์ อา อค่ะสระออ่านว่างออเงาะ อีกคำนึงนะคะ กอไก่ค่ะเอสระอะไรนะแออาแอสระแอะค่ะออกเสียงแออ่านว่ากอแอะ แกะค่ะ ซอโซ่มีมาให้แล้วเอ ออ่างคือสระอะไรนะใช่ค่ะสระอค่ะอ่านว่าซออซอคำสุดท้ายแล้วนะ ตอเต่าค่ะกับสระอะไรคะ ใช่ค่ะสระอำค่ะตออำตามอ่าทีนี้มาฝึกอ่านกันนะคำที่หนึ่งอ่านว่าจอไอใจ ฟอไอไฟ งอออกเงาะกอแอกแกะ ซออซอตออำตามค่ะแต่เด็กๆยังไม่ได้โยงเส้นเลยนี่จอไอใจค่ะภาพไหนคือใจคะคือหัวใจนั่นแหละค่ะโยงมาเลยค่ะใช่แล้วค่ะภาพที่สองเสร็จแล้วนะคะเด็กโยงให้ครบทุกข้อเลยและระบายสีสวยๆมาให้คุณครูนะให้ผู้ปกครองดูความเรียบร้อยอีกครั้งนึงนะคะก่อนจะถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นค่ะสวัสดีค่ะ